กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัวและดาววาสนาของคนราศีกันย์ครับ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงวันที่ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด ดาววาสนาของคุณสถิตที่เรือนพุทธะตำแหน่งสัมพันธ์ตรีโกณถึงลัคนาครับ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด นี้ เจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ คุณจะมีพลังมีไฟ มีความกระปรี้กระเปร่า มีความคิดกำกึด ริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ ส่งผลดีต่อด้านการเรียนการศึกษา การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเก่าครับ และถ้าคุณมีความคิดริเริ่มในการทำงานการประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้เสริม หรือการเพิ่มช่องทางรายได้เพิ่มเติมแล้วครับ คุณควรที่จะลงมือเนี่ยลงมือทำเลยนะครับ เพราะมีโอกาสที่จะเนี่ยแล้ว มีโอกาสราบรื่น มีโอกาสสำเร็จได้อย่างไม่ยากครับ รวมถึงกันที่คุณจะมีโจกดวงด้านการลงทุน สามารถทำกำไรได้มีโชคลาภแบบฟลุกๆด้วยครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เวลาบ่ายสองโมงสามนาทีดาวพระพุธดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนอริตำแหน่งเป็นดวงเทวีโจกครับ เป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์เจริญวินาศ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ จนถึงสิ้นเดือนและก็ต่อจนถึงวันที่สิบมีนาคมของปีนี้ครับ เจ้าลัคนาราศีกันนั่น ในช่วงสิบหกวันนี้คุณอาจมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานการประกอบอาชีพที่ยังให้คุณต้องตามเก็บตามแก้ครับ ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของการอู้กันติดต่อสื่อสาร การเจรจาประสานงานบ่ควรก่อศัตรูในที่ทำงานครับ รวมถึงการทำงาน ผลงานหรือการทำธุรกิจ ก็มักจะมีคู่แข่งหรืออุปสรรคเข้ามาทดลองทดสอบคุณอยู่ตลอดครับ คุณก็ต้องบ่ใจอ่อน ถ้ามีไผมาขอความช่วยเหลือแบบหยิบยืมสตังค์ยืมเงินคุณนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ศูนย์ครับ ทวงหนี้คืนบ่ได้ เสียตึงสตังค์เสียตึงมิตรภาพครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีกัน คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกรรมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่ดาวพระพุธสถิตที่เรือนพันธุ ตำแหน่งมาตรฐานดวงเป็นพระ แต่ได้ตำแหน่งเกณฑ์ที่เข้มแข็งเป็นอุดมเกณฑ์ครับ ส่งผลให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่นี้ เจ้าลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานของคุณ ช่วงนี้อาจบ่ใครคล่องตัวครับ งานอาจบ่ได้ต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ แต่ด้วยดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้คุณจะยังมีคนคอยช่วยเหลือ มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแต่คอยช่วยเหลือสนับสนุนช่วยกันแก้ปัญหาให้งานผ่านไปได้ด้วยดีครับ หรือคุณอาจมีเกณฑ์ตีเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การย้ายบ้าน ย้ายที่พักอาศัย การย้ายสถานที่ทำงาน สถานที่ประกอบการครับ รวมถึงมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานย้ายงาน หรือเปลี่ยนตำแหน่งงาน หรือทำงานในสถานที่ใหม่ครับ และช่วงนี้ของคุณระมัดระวังเรื่องของที่พักอาศัยด้วยนะครับ อาจมีเกณฑ์ให้คุณต้องปรับปรุงซ่อมแซม รวมถึงรถลาพาหนะรถยนต์ด้วยนะครับ ต่อมาวันที่ห้ากุมภาพันธ์เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีดาวพระพุธจะย้ายราศีโยกเข้าสถิตที่เรือนพุทธะตำแหน่งตรีโกณถึงลัคนาครับ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดนี้เจ้าลัคนาราศีกัน ช่วงนี้ดวงการเงินคุณกำลังดีเลยครับ และเกี่ยวข้องกับการงานที่เป็นงานใหม่ให้คุณมีไฟต้องการที่จะครีเอทีฟหรือคิดสร้างสรรค์ริเริ่ม ปรับปรุงงานใหม่ๆนะครับให้งานคุณมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาอยู่ต่อเนื่อง และถ้าคุณมีความคิดมีไอเดียในการทำงานทำผลงาน การเสนอผลงานแผนงานใหม่ๆแล้วลองอย่าเลยครับ หรือการที่เริ่มทำธุรกิจเสริม การหารายได้เพิ่ม เพิ่มช่องทางการตลาด คุณสามารถลงมืออยลงมือทำแล้ว จะมีโอกาสสำเร็จได้อย่างไม่ยากครับ ซึ่งคุณก็สามารถทำงานร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่า คนอาวุโสน้อยกว่าแล้ว คุณจะได้รับความช่วยเหลือ การสนับสนุนจากพวกเขาเป็นอย่างดีครับอย่าให้งานหรือการทำธุรกิจของคุณมีรูปแบบใหม่ๆ ทันสมัยทันกับเทรนด์วิถีโลกครับ และถ้าคุณชอบที่จะเป็นนักลงทุน การบริหารจัดการความเสี่ยงช่วงเวลานี้ คุณก็จะมีโจกทางด้านการลงทุนครับ ลงทุนอะไรอย่างก็จะมีผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าจัดนะครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เวลาบ่ายสองโมงสามนาทีดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานของคุณจะย้ายราศีโยกเข้าสถิตที่เรือนอริ ตำแหน่งดวงเทวีโจกครับ ส่งผลให้ในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนแล้วก็ต่อไปจนถึงวันที่สิบมีนาคมของปีนี้เจ้าลัคนาราศีกันครับ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานของคุณช่วงนี้อาจบ่ใครลงตัวหรืองานอาจบ่ได้ต่อเนื่องครับ หรืองานที่ยากไปแล้วก็มีเกณฑ์ต้องกลับมาแก้ไขแหมกำหรือการแปลว่าคุณมีภาระงานได้รับงานเพิ่มขึ้นความรับผิดชอบงานที่หนักขึ้นครับ แต่ด้วยดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นดวงเทวีโจก ส่งผลให้คุณก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนให้แก้ปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีครับ ส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัททำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เปิดร้านค้า ช่วงนี้ธุรกิจกิจการ อาจจะมีปัญหาภายในครับให้คุณต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ให้กิจการเนี่ยตอบสนองตอบโจทย์กับลูกค้าครับให้มันทันสมัยให้ตามกระแสตามเทรนด์นำกำครับบ้านจะมีโอกาสที่ กลุ่มธุรกิจจะถูกกู้แข่งมาเบียดแย่งลูกค้าและส่วนแบ่งตลาดไปได้ครับ ทั้งนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวพระอังคารเจ้าเรือนสาชะของคุณ จะมาสถิตที่เรือนสุภะได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นดวงราชาโชค ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกันในช่วงนี้ คุณก็จะมีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องของการสื่อสารการอู้การจาการเจรจาค้าคล่องการมีเสน่ห์มีเครดิตในการติดต่อประสานงานการค้าการขายหรือธุรกิจ เกี่ยวกับการเดินทางครับการรับส่งสินค้าการขายของออนไลน์คุณก็จะโดดเด่นมี ความ นิยมชมชอบจากลูกค้าครับยอดขายเพิ่มขึ้นครับมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนยอดขายดีปังๆรวยๆครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้หากเจ้าลัคนาราศีกันต้องการเสริมดวงด้านการงาน ช่วงวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบบาทเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ และการเสริมดวงด้านการงานในช่วงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบมีนาคมของปีนี้ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเลไลครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบสองบาทเป็นเลขกำลังของดาวพระราหูครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงินเจ้าลัคนาราศีกันคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนอริ ส่งผลให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนี้ครับ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีกันนั่น ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัท ทำธุรกิจหรือว่าร้านค้า กช่วงนี้อาจมีสะดุดพ่องนะครับเรื่องของสภาพคล่องทางด้านการเงินของกิจการ หรือการตีมีลูกหนี้ค้างชำระ ลูกหนี้มีปัญหาการจ่ายเงินล่าช้านะครับ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท อาจไม่ได้รับผลโดยตรงเป็นแต่ได้รับผลกระทบในเรื่องของยอดขายผลงานครับ ตลอดไปจนถึงเรื่องของการตอบแทนโบนัสหรือคอมมิชชั่น และระวังเรื่องของการใช้จ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินตัวเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกันจึงควรวางแผนการเงินให้ดีให้รอบคอบครับที่สำคัญต้องบะใจอ่อนถ้าใครมายิบยืมสตังค์เพราะถ้าฮือเขายิบยืมช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ศูนย์เสียตึงสตังค์เสียตึงมิตรภาพครับ ต่อมาวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ เวลาบ่ายสามโมงสี่สิบนาที ดาวพระศุกร์เจริญการเงินของคุณจะย้ายราศีโยกเข้าสถิตที่เรือนปัตตนิ สัมพันธ์เล็งลัคนาครับเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิที่ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ครับ ตั้งเลขศาสตร์เพิ่นฮ้องว่าเป็นกู้ทรัพย์กู้โชค ให้คุณโดดเด่นทางด้านโภคทรัพย์ครับ ส่งผลให้ในช่วงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมของปีนี้ครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท ช่วงนี้การเงินของคุณจะยังคงมีกินมีใจมีจับจ่ายใช้สอยเป็นปกติ มีสภาพคล่องปกติครับ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการเงิน ลงทุนในตลาดหุ้นกองทุนรวมแล้ว ก็จะมีโอกาสทำกำไร ได้รับผลตอบแทนที่ดีตามเป้าหมาย รวมถึงทะลุยอดทะลุเป้าที่คุณตั้งไว้ตัวนะครับ ได้หยิบจับสตางค์ก้อนครับ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ การทำการค้ากับหุ้นส่วน การลงทุนใน กิจการธุรกิจแบบร่วมทุน การประกอบกิจการกับกูค่าหรือแฟนคนฮักของคุณครับ จะถูกโฉลกกับดวงชะตาคุณโดยตรง จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้บ่ยากครับ คุณสามารถทำมาหาเงินร่วมกันกับหุ้นส่วน หรือคู่ครองคนฮักแล้วถูกโฉลกกับดวงชะตาคุณครับ มีโอกาสที่จะสร้างหลักทรัพย์ มีหลักฐานฐานะได้เลยครับ กล้าขายดีมีกำไร มีผลประกอบการติดดีรายได้ติดดีจันนักครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้หากเจ้าลัคนาราศีกันต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางปาเลไลครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ สิบสอง บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระราหู เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ และการทำบุญเสริมดวงด้านการเงิน ช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมของปีนี้ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ สิบเก้า บาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกันคุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่แปลว่ากูครองคนฮักครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังคงสถิตที่เรือนปัตตนิในครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ในทางโหราศาสตร์พราหมณ์เพิ่นฮ้องว่าเป็นหังสโยค ปัญจมหาบุรุษโยค ที่ช่วยส่งเสริมวาสนาด้านเมตตาธรรม ความโชคดีความสำเร็จ และการมีผู้อุปถัมภ์ครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกัน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดด้านความฮักครับ เป็นความฮักแบบอบอุ่น ความฮักแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันครับ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักมีแฟนอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความฮักจะดีจะหนักครับ อบอุ่นความสัมพันธ์ดี ดวงคู่ครองคนฮักจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโชคและความสำเร็จในด้านการลงทุน การร่วมทุนการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนกับคู่ครองคนฮัก จะถูกโฉลกกับดวงคุณครับ ลงทุนก็ดีค้าขายก็ได้ มีกำไรดีงามครับ อู้ได้ว่ามีคู่ครองเป็นโชคลาภให้กับตัวคุณเองครับ ทั้งนี้ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ดาวพระศุกร์ ดาวแห่งความฮักและเสน่หา เข้ามาสถิตที่เรือนปัตตนิของคุณครับ เป็นการสถิตร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิที่ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ครับ ในตั้งเลขาศาสตร์เป็นห้องว่ากูทรัพย์กูโจก ส่งเสริมให้คุณโดดเด่นด้านโภคทรัพย์ การเงินและความฮักครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ ก็จะมีเกณฑ์มีโชคดีมีวาสนาดีครับ มีโอกาสได้เจอคนที่ใจ คนที่ถูกใจ เป็นคนที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมคุณในการทำงานการประกอบอาชีพ การประกอบกิจการร้านค้าร่วมกันได้ครับ สามารถประสบความสำเร็จพร้อมกันทั้งการงานและการเงินไปด้วยกันครับ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวจุลลาภะของคุณ ที่แปลว่าโชคลาภลาภผลนี่ มาสถิตที่เรือนปัตตนิ ตำแหน่งสัมพันธ์เล็งลัคนาครับ ซึ่งคุณสามารถใจช่วงสองวันนี้เป็นวันดี วันมงคล ในการที่เริ่มการเริ่มต้น ทำงานทำธุรกิจ หรือเปิดกิจการร้านค้าร่วมกันกับแฟนหรือคู่ครองคนรักของคุณได้เลยครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงตาด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ สิบเก้า บาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภเจ้าลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจริญพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่า การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวพระเสาร์ยังคงสถิตที่เรือนพุทธะของคุณ ฉะนั้น ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับลูก เลขวันเกิดเลขปีเกิดของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ หรือเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา งานใหม่ของคุณครับ และดาวแห่งหนึ่งดวงที่น่าสนใจคือดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวเจริญลาภะเลือลาภผลของคุณ ในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ ฉะนั้นช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณ คือเลขเกี่ยวกับการทำงาน การประกอบอาชีพ หรือเลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณครับ และวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์จะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนพันธุของคุณครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณ คือเลขเกี่ยวกับบ้าน เลขทะเบียนบ้าน หรือทะเบียนรถของคุณครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงตาด้านโชคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบบาท เป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอขอบพระคุณครับ